สวัสดีครับ วันนี้นี่แหมก็ต้องบอกนะครับว่าข่าวคึกโครมมากๆครับ เรื่องของกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับกับเรอัลมาดริด สื่อมีการประโคมข่าวนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่จะดึงนักเตะชาวโปรตุเกสคนนี้ไปร่วมทัพครับมีความเป็นมาอะไรยังไงบ้างนี่ทำไมอยู่ๆโผล่มาได้ยังไงเนี่ยเรอัลมาดริดกับทางด้านบรูโน่ครับ เรอัลมาดริดนะครับเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อมิดฟิลด์คนสำคัญอย่างทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับและมีหลายๆคนนะครับได้ออกมาแนะนำบรูโน่ครับว่าถ้าหากมีข้อเสนอดังกล่าวเข้ามาจริงๆแล้วก็บรูโน่ควรที่จะย้ายออกจากทีมครับบรูโน่นี่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับย้ายมาจากทางด้านสปอร์ติ้งอายุ สามสิบ ปีแล้วต้องบอกนะครับว่าถือว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดและก็สำคัญที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงไปแล้ว เก้าสิบห้า ประตูกับทำได้อีก แปดสิบสอง แอสซิสต์แต่ว่าเพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์แค่ สอง รายการนะครับก็คือ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็คาราบาวครับในปี สองพันยี่สิบสาม ยังคงมีสัญญาอยู่กับแมนยูไปจนกระทั่งถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีออปชั่นที่จะขยายได้อีก หนึ่ง ปี ฤดูกาลนี้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด สี่สิบสี่ เกมในทุกรายการนะครับยิงไปแล้ว สิบหก ประตูกับทำได้อีก สิบหก แอสซิสต์ครับแหมมีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นถึง สามสิบสอง ลูก ขนาดผลงานแบบนี้นี่ฝั่งของทางด้านรอยคีนยังออกมาบอกนะครับว่าบรูโน่นี่ควรจะทำผลงานให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกโห จะเอาขนาดไหนเนี่ยครับ เรอัลมาดริดนะครับได้มีการส่งแมวมองนี่ไปดูฟอร์มการเล่นของทางด้านบรูโน่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับทั้งในบ้านและก็นอกบ้านครับไม่ได้ดูแค่เกมสองเกมนะครับเขาบอกว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมานี่มีแมวมองของเรอัลมาดริดเนี่ยติดตามฟอร์มการเล่นของบรูโน่โดยตลอดครับแล้วก็เชื่อนะครับว่านักเตะคนนี้เนี่ยดีพอครับที่จะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดมูลค่าสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ ถึงแม้ว่ารูเบน อมรินเนี่ยไม่ต้องการนะครับที่อยากจะขายบรูโน่แต่ว่าถ้าข้อเสนอดังกล่าวมีเข้ามาจริงๆแล้วก็ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมครับที่จะขายนักเตะคนนี้ครับเพื่อที่จะหาเงินระดมทุนครับในการที่จะไปซื้อนักเตะ ตอนนี้สโมสรนี้ต้องการที่อยากจะได้เงินอยู่แล้วนะบรูโน่อาจจะเข้ามาแทนที่ของทางด้านลูก้าโมดิชนะครับซึ่งตอนนี้ก็ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ สัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้แต่ก็มีรายงานข่าวว่าฝั่งของเรอัลมาดริดก็อาจจะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับลูก้าโมดิชก็ได้บรูโน่นี่จะเป็นตัวแทนในระยะยาวของลูก้าโมดิชนะครับ แมนยูกับเรอัลมาดริดเคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนนะครับในเรื่องของการที่ว่าแมนยูขายนักเตะไปนี่ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันเก้า ครับด้วยราคาค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ถ้าบรูโน่ย้ายไปจริงๆด้วยราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์นี่แหมก็จะทำลายสถิติของทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับ โจโคนี่ได้ออกมาแนะนำบรูโน่นะครับว่าถึงเวลาแล้วครับที่บรูโน่นี่จะต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับอาจจะไม่ perfect สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาเป็นนักเตะที่ ดีที่สุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอยู่กับแมนยูในช่วงเวลาที่ยากลำบากครับเป็นนักเตะที่ไม่ชอบพบกับความพ่ายแพ้ครับเขาควรที่จะได้รับอะไรมากกว่านี้ผมคิดว่าเขาควรที่จะไปอยู่กับทีมที่ดีกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นก็ถึงบอกนะครับว่าบรูโน่นี่ควรที่จะย้ายออกจากทีมครับถ้าหากมีข้อเสนอดังกล่าวเข้ามาจริงๆโหบรูโน่ไปก็ไปทำงานร่วมกันกับทางด้านในแดนกลางนี่ก็จะมี ฝั่งของจูดเบลลิงแฮมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีทั้งทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้ครับมีชูเอมันนี่อย่างเงี้ยครับมีทางด้านคามาวิงก้าครับแถมแนวรุกนี่แหมก็ระดับสุดยอดด้วยกันทั้งนั้นนะครับเอ็มปัปเป้ครับไปทำงานกับเอ็มปัปเป้เนี่ยไปอยู่กับทางด้านโรดิโก้ครับวีนีซิอุสจูเนียร์แถมตัวสำรองอีกแหมก็ระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นนะครับราฮิมดีอาร์สอย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่าเชื่อไหมข่าวนี้ก็วิเคราะห์ไปใน ช่อง Inside Sports แล้วนะครับมองว่าแหมความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยอะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดนี่ไม่ใช่เป็นทีมที่พร้อมจะทุ่มข้อเสนอสูงๆขนาดนี้ครับในการซื้อนักเตะครับแต่ว่าอ่ะมันก็อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือพอยิ่งสายขึ้นเนี่ยก็มานั่งไล่เช็คข่าวปรากฏว่าโหเล่นกันทุกสื่อทุกสำนักเลยครับตอนนี้ ข่าวดีของแมนยูนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับพร้อมครับที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้รับอนุญาตนะครับว่าให้มีการพูดคุยกันได้แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้รับข่าวดีนะครับในการที่ดึงวิกเตอร์โอซิมเฮนเข้าสู่ถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดหลังจากที่มีรายงานข่าวระบุนะครับว่าเจ้าตัวครับไม่มีปัญหาในการที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าแมนยูจะไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตาม ผลงานยังคงดีอยู่นะครับกับการลงเล่นให้กับทางด้านกาลาตาสรายครับยิงไปแล้ว ยี่สิบหก ประตูกับทำได้อีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบ เกมในทุกรายการนะครับกาลาตาสรายดิยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในลีกของทางด้านตุรกี ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนี่จะแพ้ให้กับทางด้านเบซิกตัสไปนะครับเบซิกตัสนี่คนคุมทีมคือโอเล่นะครับนะลูกอมอยู่ที่นู่นนะผลงานดีด้วยครับ เอาทีนี้ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือต้องการอยากได้ศูนย์หน้าคนใหม่อยู่แล้วนะครับต้องการอยากจะปล่อยรัสมุสฮอยลุนแล้วก็โจชัวเซอร์ตี้ออกจากทีมครับก็ต้องการที่จะดึงนักเตะเข้ามาครับมีข่าวกับหลายๆคนนะครับแต่ว่าตอนนี้ ที บี อาร์ บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้รับแจ้งจากทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วว่าเขาต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับถึงแม้ว่าแมนยูจะไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตาม แต่ว่าแมนยูจะต้องเผชิญกับคู่แข่งอีกหลายๆสโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ครับแต่ที่แน่คือลีกซาอุฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนตัดทิ้งนะครับเขาตอนนี้ขอโฟกัสมาที่อังกฤษครับแม่อังกฤษก็จะมีอยู่ สองสาม ทีมนี่แหละครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขา ค่าฉีกสัญญานี่อยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเพราะเผลอนี่อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่านาโปลีนี่คือยังไงก็จะขายทางฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนแต่ว่าอ่ะตั้งเป้าไว้ก่อนแล้วกัน หกสิบห้า ล้านปอนด์ ก็ต้องมาสู้กันนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยนั่นเองนะครับมีการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเชลซีต้องการอยากได้ตัวเขานะครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเขานะครับแล้วอาจจะมีทีมอื่นๆโผล่ขึ้นมาก็ได้กลัวที่สุดกลัวใครรู้ไหมเนี่ยกลัวทางด้านลิเวอร์พูลนั่นแหละครับเงียบๆมาแบบเงียบๆถึงเวลากระชากไปเลยนะแล้วเพราะว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่แหมคือศูนย์หน้าดับนี้ใครๆก็อยากจะได้นะแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานของลิเวอร์พูลนี่พวกเขาทำงานกันดีมากๆเลยไม่กระโตกกระตากไม่อะไรนะครับอยู่เงียบๆนิ่งๆครับปล่อยให้ทีมอื่นออกข่าวถึงเวลาก็คว้าวึบเรียบร้อยเลยนะครับพวกเขาจะปล่อยดาร์วินนูเยสออกจากทีมอยู่แล้วดีอาร์ซีก็ไม่แน่มันก็อาจจะไปอยู่กับทางด้านบาร์เซโลนาโมซาลาอาจจะไม่มีการต่อสัญญาเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ต้องหานักเตะระดับโลกคนใหม่เข้ามาแทนที่ครับแล้วก็ด้วยโปรไฟล์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ทำไมใครจะไม่อยากได้ครับบอกครับว่าตอนนี้ที่กลัวนี่คือกลัวลิเวอร์พูลนะครับเงีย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 บครับถึงเวลามานี่กระโดดปุ๊บทีเดียวจบเลยครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าทางฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยไม่มีข้อแม้แล้วนะครับพร้อมที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับค่าเหนื่อยสู้ได้หรือเปล่าครับแมนยูแผนระดับวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ย สองถึงสาม แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ครับไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านสปอร์ติ้งนะครับล่าสุดเอโบลานะครับสื่อยักษ์ใหญ่ในลีกของโปรตุเกสออกมาระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะต้องยอมทุ่มเงินสูงถึงหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ครับในการที่จะดึงทั้งทางด้านอินาซิโอและก็ตรินเกาสองนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เข้าสู่ทีมครับ หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นี่โอ้ก็ต้องถือว่าเยอะทีเดียวนะตอนแรกนี่ตรินเการาคาค่าตัวนี่ไม่ได้แพงนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านครับแต่ว่าถ้าว่าล่าสุดสปอร์ติ้งนี่คืออัพราคาเขาขึ้นไปแล้วนะครับอยู่สูงถึงแปดสิบล้านยูโรในขณะที่อินาซิโอนี่ก็ราวๆสี่สิบห้าล้านยูโรครับสองคนรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านยูโรคิดออกมาเป็นเงินปอนด์ก็หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ครับแต่ราคาพุ่งอีกแล้วอ่ะตินเกาตอนแรกก็แบบนึกว่าจะได้มาราคาไม่แพงครับหลายๆสโมสรครับที่ต้องการอยากให้ตัวนักเตะสองคนนี้ทั้งสองคนพร้อมนะครับที่จะย้ายออกจากทางด้านสปอร์ติ้งครับเพียงแต่ว่ารอคอยข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ